สวัสดีครับ เจมมาตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับของ ใหม่และของเก่า แต่ว่าต้องต้องบอกว่าเท่มากๆสำหรับของใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ก็เป็นท่าทางที่แบบนั่งแล้วแบบนั่งแอคนั่งแอค นั่งแล้วนึกถึงแบบ ราชาคำสาป ราเมงสุคุนะเอ้ยเรียวเมงสุคุนะนะครับ ก็ อารมณ์นั้นเลย feel นั้นเลย แต่ไม่ได้ก๊อปเดี๋ยวไม่ถามก๊อปอีกโอ้มันเป็นท่านั่งบัลลังก์ใน Free Fire นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนบัลลังก์ข้างหลังให้เป็นแบบธีมปีศาจนิดนึงนะครับ ก็นึกถึงตอนที่แบบมาฮิโตะแตะตัวยูจิเข้าไปนะแล้วก็ไปเจอสุคุนะนั่งเฮ้ยอย่างเงี้ยนะก็ feel ประมาณนั้นนะเป็นท่านั่งเดิมแต่ว่าเปลี่ยนบัลลังก์นะไม่ให้เหมือนบัลลังก์ไม่เหมือนในเกมเป็นบัลลังก์แบบมือปีศาจนะเท่มากๆสำหรับของใหม่ที่จะมาตั้งแต่วันที่ สองถึงสิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันมาในตู้สุ่มแปดทีนะครับ กิจกรรมนี้ก็ รู้จักกันมานานแล้วนะก็ไม่น่ามีปัญหากับการเล่นนะนอกจากนั้นนะครับ นอกจากตัว ราเมงสุคุนะแล้วเนี่ยเรายังมีแบบ ของอื่นอีกด้วยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็มีของถาวร ทั้งหมด หกชิ้นด้วยกันนะครับ ในกิจกรรมนี้นะตัว ไอซ์วอลก็เท่เป็นไอซ์วอลครั้งแรกที่แบบเหมือนแบบ มีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มขึ้นมานะเปลี่ยนรูปแบบไอซ์วอลได้ด้วย ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากของแบบ ของที่น้องไม่อยากได้ก่อนละกัน คือมันมีของถาวรหกชิ้นอยู่ในกิจกรรมนี้ผู้เล่นเก่าก็น่าจะชอบ เอ้ยผู้เล่นใหม่น่าจะชอบ เพราะว่าแบบน้องเขาอาจจะแบบเอ้ยยังไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ แต่ว่าผู้เล่นเก่าอาจจะแบบ มีไปแล้วอาจจะมีแบบสี่ชิ้นจากหกชิ้นไปแล้วอะ <laughs> ของใหม่สองชิ้น อ่ะอาจจะไม่ค่อยชอบกัน แต่ไม่เป็นไรนะ แค่เอาท่าทางไปก็คุ้มแล้วจริงๆโคตรเท่บอกเลย อ่า เริ่มจากอะไรก่อนดี เริ่มจากสกายบอร์ดก่อนแล้วกันนะครับสกายบอร์ด ระดับสีม่วงนะชื่อว่า White Hunt White Hunt ก็อู้ สีแดงๆถ้าจำไม่ผิด นี่อ่านี่ตัวนี้ White Hunt อันนี้ก็อยู่ในตู้แปดทีนะครับ ธรรมดาไม่ค่อย เอาตรงๆก็ไม่ได้สวยอ่ะตัวนี้ใส่มา ให้เป็นของถาวรเพิ่มให้ใช่ <laughs> อ่ะต่อมาอันที่สองนะครับ เป็น ร่มชูชีพ เลือดหลั่งไหล ถ้าภาษายังสู้สู้ไม่ใช่ หาก่อน อันนี้ก็เก่าเหมือนกันจะไม่ผิด เลือดหลั่งไหลเก่าเก่าจัดเก่าจัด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 เลย อันนี้เลือดหลั่งไหล นะสมัยตัว จันทราสีเลือด นะตอนมายุคแรกเลยก็มีร่มชูชีพอันนี้มาด้วย ส่วนร่มชูชีพที่พี่ใส่นะครับไม่มีอะไรแค่อยากแพ็คนะก็เป็นร่มที่แบบว่า สามารถรับได้ฟรีนะครับน้องๆก็คือเล่นอ๋อ Heroic ให้ได้สี่ครั้งนะไม่ว่าจะเป็นโหมดทั่วไปโหมด สี่สี่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นรางวัลของ Heroic นั่นเอง นี่เอามาใส่โชว์ก่อนนะถึงเยอะชิวๆแค่แรงแดง ต่อมานะครับ เอ่อ เป็น skin มอไซค์ระดับสีแดงตัวนี้ Crimson Ride นี่ มี stat ด้วยนะมอไซค์ก็เพิ่มความเร็วเพิ่มความทนทานก็คือ ขี่ได้ไวขึ้น มอไซค์เนี่ยถึกขึ้นนะครับแล้วก็ จะเลี้ยวยากนิดนึงสำหรับตัวนี้นะแต่ไม่เป็นไรเราเก่งเราเลี้ยวได้นะก็เอาไปมอไซค์แบบมี stat ใช่ไหมขู่ผมจะตายได้มอไซค์มี stat ด้วยไม่ค่อยมีนะมอไซค์มี stat ใน Free Fire จะน้อยมากนะ ลองไล่ดูเนี่ยจะมีแบบไม่กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสอง สาม สี่ น่ามีแค่สี่ห้าตัวมั้งถ้าจะไม่ผิด อันนี้อันนี้ห้า หมดแล้ว อ่ะได้ในราคานี้ถือว่าถูกนะครับ ต่อมานะต่อของอันต่อมาก็จะเป็นตัว skin อาวุธ นะซึ่งตัวนี้จะเป็น skin เขาเรียกว่า อ่ามีด machete ที่เป็นระดับสี ทอง ตัวนี้อ่านี่เท่ๆเลยเข้ากับธีมโอ้โหใส่สักไฟโคตรเท่ อันนี้ ก็อยู่ในตู้สุ่มแปดทีเช่นเดียวกันเหมือนที่ดู ดาบปีศาจ ต่อมาอีกสองอันนะครับสองอันนี้ก็จะเป็นอันใหม่นะครับอย่างที่บอกไปว่าอันแรกก็คือตัว skin Ice Wall ตัวนี้ไหน ใช่ไหมวะ ใช่นะ Inner Whisper นะปกติ Ice Wall มันแบบมีอย่างมากก็มีเอฟเฟกต์ถูกปะเห็นปะมีเอฟเฟกต์นะ แต่ว่า Ice Wall ตัวเนี้ยเป็นแบบว่าเหมือนโมเดลปรับด้วยนะเปิดขึ้นมาปึ้งปีศาจ โคตรเท่เลย ข้างหลังจะไม่ได้เปิดนะเปิดแต่ก็เปิดด้วยอ๋อข้างหลังก็เปิด ข้างหน้าเปิดแห่ออกมาแห่ เท่ไหมเท่ใครว่าไม่เท่ก็ไม่ต้องเท่ แต่พี่ว่าเท่ ว่าเราก็ใส่ดิวะเออ เท่หรือไม่ใส่ได้ยังไง เออเดี๋ยวเขาหาว่าเท่ไม่จริงใส่ นะครับต่อมาอันสุดท้ายเป็นท่าทางนะครับท่าทางที่โอ้โหเท่มาก ก็คือท่าทาง เยอะเยอะ ท่าทางนี้ นี่เป็นแบบเอามือปีศาจมาประกบกันนะระเบิด ก็นั่ง นะซึ่งตัวนี้เห็นปะท่าหยุดนะเขาเรียกว่าท่าหยุดก็คือท่านี้มันจะค้างไว้ให้น้องไปถ่ายรูปได้นะครับค้างอยู่อย่างนี้ นะเท่ปะราชาคำสาปมา มา เท่ขนาดไหนไปย่านคนชิวเดี๋ยวรู้เลยบัตู นะครับ ไปบัตู ปิดเสียงรำคาญเสียงคนอื่นใช่ไหมครับโอ้มาถึงก็มีคนต่อยเต็มเลยนะ นั่งโชว์นั่งโชว์ ขอท่านั่งโชว์หน่อยดินี่ ไอ้ยา เดี๋ยวให้มันรู้ ให้มันรู้เนี่ยฮะขนาดศอกยังมีนี่เลยเขาเรียกว่ามือ มือมากัน มาตักธงอะไรอ่ะปักธงก็ปักดิโธ่ ไหนนั่งไหน ไป เท่ปะเท่ตายดิ แน่เด้อเด้อ เห็นไหม ชนลายชนลาย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวชนเดี๋ยวแบนทิ้งเลยกำลังแอคอยู่ ไหมไหมนี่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 โอ้โห ปั๊บ นี่นี่ไหม โอ้โหแหมสาวติดตึมดูแค่ท่านั่ง ขึ้นมาหลังหนุ่มยังติดเลย น่า เท่ปะ เท่แหละถือว่าเท่นะครับก็ถ้าใครอยากได้นะครับตัวนี้ก็อยู่ในกิจกรรมตู้สุ่มแบบทีอย่างที่บอกราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าเพชร สิบเก้าเพชร สี่สิบเก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า ก็สี่เก้าเก้านะครับหมดเลยแปดครั้งนะครับแปดครั้งก็อยู่ที่บีบแต่หักเหรอ แปดครั้งก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับอืมก็ถือว่าไม่แพงเลยเพราะว่าได้ท่าทางสุดเท่ ที่เผลอๆมาเขาน่าจะแพงกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับได้ทั้งตัวไอซ์วอลนะที่แบบเปิดปิด เท่นะครับแล้วก็ได้ skin รถที่มี stat ด้วย skin รถมอเตอร์ไซค์มี stat สามอย่างนะคุ้มๆสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายครับ ไปแอคก่อน